x37b เครื่องบินอวกาศสุดลับที่แอบกลับมายังโลก กองทัพอวกาศสหรัฐได้มีการเปิดเผยถึงเครื่องบินอวกาศไร้คนขับสุดลับ x37b ของกองทัพอวกาศสหรัฐที่ได้กลับมาจากภารกิจลึกลับที่ปฏิบัติการอยู่ในวงโคจรนานถึง สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน ซึ่งตามรายงานของกองทัพอวกาศสหรัฐได้มีการระบุว่าภารกิจลึกลับนี้ได้ช่วยบุกเบิกแนวทางใหม่สำหรับเทคโนโลยีอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ กองทัพอวกาศสหรัฐได้แถลงว่า x37b ซึ่งเป็นความลับของรัฐบาลสหรัฐได้กลับมายังโลกแล้วหลังจากปฏิบัติภารกิจในวงโคจรเป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน และแม้ว่ารายละเอียดภารกิจที่ปฏิบัติการนานกว่าหนึ่งปีของยานอวกาศไร้คนขับลึกลับลำนี้จะยังคงเป็นความลับอยู่เป็นส่วนใหญ่แต่กองทัพอวกาศสหรัฐก็ได้ยกย่องเที่ยวบินล่าสุดนี้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับโครงการลับของกองทัพ พลเอกชาญซอสแมนหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการอวกาศได้กล่าวในแถลงการของกองทัพอวกาศว่าภารกิจครั้งที่เจ็ดได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของ x37b ในการบรรลุวัตถุประสงค์การทดสอบและการทดลองอย่างยืดหยุ่นในทุกรูปแบบของการโคจร x37b เป็นเครื่องบินอวกาศแบบที่ไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยแต่สามารถขับเคลื่อนได้โดยอัตโนมัติมันมีลักษณะและรูปร่างคล้ายกับกระสวยอวกาศแต่มีขนาดเล็กกว่ามากไม่มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสารแต่สามารถทำงานอยู่ในอวกาศได้แบบอัตโนมัติเป็นเวลายาวนานหลายปีซึ่งไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเชิงเทคนิคหรือข้อมูลของภารกิจที่แน่ชัดโดยกองทัพอวกาศสหรัฐได้ระบุว่าเครื่องบินอวกาศลำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการปฏิบัติภารกิจการทดลองขั้นสูงและการสาธิตเทคโนโลยีต่างๆที่ถูกใช้ในห้วงอวกาศได้เป็นระยะเวลายาวนาน เที่ยวบินแรกของ x37b เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันสิบ โดย x37b ถูกส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศไปกับจรวดนำส่งเหมือนกับดาวเทียมปกติทั่วๆไปก่อนที่ x37b จะใช้เวลาอยู่ในห้วงอวกาศเป็นเวลา สองร้อยยี่สิบสี่ วันก่อนที่จะเดินทางกลับมาลงจอดบนรันเวย์ของกองทัพอวกาศแวนเดนเบิร์กในแคลิฟอร์เนีย จนถึงปัจจุบันกองทัพอวกาศสหรัฐได้ส่งเครื่องบินอวกาศไร้คนขับ X สามสิบเจ็ด บี ขึ้นบินรวมทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง โดยแต่ละภารกิจจะมีชื่อเรียกว่า Orbital Test Vehicle หรือพาหนะทดสอบในวงโคจร หรือเรียกย่อๆว่า โอ ที วี และตามด้วยลำดับหมายเลขของเที่ยวบิน โดยทุกๆภารกิจจะมีกำหนดการปล่อยยานขึ้นสู่อวกาศที่ชัดเจน แต่จะไม่มีการติดตั้งกล้องถ่ายทอดสดที่จะแสดงให้เห็นลักษณะการปล่อยยานเข้าสู่วงโคจร เพื่อเป็นการปกปิดรายละเอียดของภารกิจ รวมไปถึงการปกปิดวงโคจรที่ X สามสิบเจ็ด บี จะถูกส่งขึ้นไปให้เป็นความลับ นั่นจึงทำให้เป็นเรื่องยากในการที่จะติดตามดูตำแหน่งของ X สามสิบเจ็ด บี จากอุปกรณ์ทั่วไปบนโลกได้ เครื่องบินอวกาศไร้คนขับ X สามสิบเจ็ด บี ถูกส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศอีกครั้งในภารกิจ โอ ที วี เจ็ด จากฐานทัพอวกาศแวนเดนเบิร์ก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม โดยได้มีการถูกส่งขึ้นสู่วงโคจร ด้วยยานปล่อยตัว SpaceX Falcon Heavy ซึ่งในระหว่างภารกิจ X สามสิบเจ็ด บี ยังได้ถูกใช้ทำการทดลองต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรังสีในอวกาศ การตรวจจับวัตถุต่างๆในวงโคจร รวมไปถึงเทคโนโลยี Space Domain Awareness ซึ่งเป็นส่วนการใช้กำลังเพื่อขัดขวางภัยคุกคามทางอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากอวกาศสู่อวกาศ และการโจมตีจากอวกาศสู่พื้นโลก ตามคำแถลงจากตัวแทนของกองทัพอวกาศสหรัฐ เขาไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าการทดลองเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่ โดยเครื่องบินอวกาศลำนี้ได้กลับมายังฐานทัพอวกาศแวนเดนเบิร์กในค่ำคืนที่มืดมิดในวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินอวกาศไร้คนขับ X สามสิบเจ็ด บี ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทโบอิงโดยมันถูกเริ่มต้นในฐานะโครงการของนาซาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนที่จะถูกส่งมอบให้กับกองทัพสหรัฐในปี สองพันสี่ ตามรายงานของ The Aviationist เว็บไซต์การบินทางทหารที่น่าเชื่อถือ และมีผู้อ่านมากที่สุดในโลก ได้ระบุว่าเป้าหมายหลักของภารกิจนี้ คือการพัฒนาเทคโนโลยียานอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยเครื่องบินจะถูกปล่อยขึ้นด้วยยานปล่อยตัวในแนวตั้ง ก่อนที่จะใช้เวลาหลายเดือน หรือหลายปีในวงโคจร เพื่อทำการทดลองต่างๆ จากนั้นจึงลงจอดอีกครั้งบนโลก เหมือนกับเครื่องบินทั่วๆไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ภารกิจ โอ ที วี หก ถือเป็นสถิติการทำงานบนอวกาศที่ยาวนานที่สุดของ X สามสิบเจ็ด บี โดยมันใช้เวลายาวนานถึง เก้าร้อยแปด วัน บนวงโคจรรอบโลก ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะกลับมาลงจอดบนโลก ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนเที่ยวบินที่สั้นที่สุดเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ซึ่งกินเวลารวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ วัน ในภารกิจล่าสุดอย่าง โอ ที วี เจ็ด นับเป็นครั้งแรกที่กองทัพอวกาศสหรัฐได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการทดสอบระบบ Aero Braking หรือการชะลอเชิงอากาศพลศาสตร์ ด้วยการใช้บรรยากาศโลกเพื่อลดระดับวงโคจรของยานลง หลังจากที่ X สามสิบเจ็ด บี ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจ ในวงโคจรแบบ High Earth Orbit ได้สำเร็จก่อนหน้านี้ โดยวงโคจรแบบ High Earth Orbit หรือวงโคจรระดับสูงของโลก ซึ่งเป็นวงโคจรที่โคจรอยู่ตรงศูนย์กลางของโลก โดยมีจุดไกลสุดที่อยู่ห่างจากวงโคจรแบบซิงโครนัสของโลก อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ไมล์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้กองทัพอวกาศสหรัฐยังได้สังเกตเห็นว่าเครื่องบินอวกาศประสบความสำเร็จในการทดลองใช้ระบบ Aero Braking โดยการอาศัยแรงต้านในบรรยากาศของดาวเคราะห์เพื่อควบคุมให้ตัวยานสามารถลดความเร็วลง หรือเปลี่ยนเส้นทางโคจรได้ โดย X สามสิบเจ็ด บี ได้ใช้แรงต้านของบรรยากาศในการลดวงโคจรของเครื่องบิน ในขณะที่ใช้เชื้อเพลิงในปริมาณที่น้อยที่สุด โดยทั่วไป ดาวเทียมต้องใช้เครื่องขับดันในตัวเพื่อเปลี่ยนระดับความสูง แต่ระบบ Aero Braking จะช่วยให้เครื่องบินอวกาศสามารถเปลี่ยนมุมเมื่อเทียบกับทิศทางการโคจร ซึ่งจะทำให้ส่วนล่างที่กว้างของเครื่องบิน สัมผัสกับบรรยากาศมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เครื่องบินมีแรงต้าน และจะทำให้เครื่องบินช้าลง และลดระดับความสูงลงเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาที่บินผ่านดาวเคราะห์หลายรอบ